เธอถ่ายไว้ให้ฉันเยอะๆฉันไม่ได้ถ่ายเลยนะน่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ มอยมอยไกกิเล ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Laa laa ชีวิตต่างแดนนะคะ วันนี้ Laa laa อยู่ที่ไทยแลนด์แล้วนะคะ มาเที่ยวกับเพื่อนๆ
คือมองไม่นี่เลยมา
มาทานข้าวเที่ยงค่ะ ที่สายลมบางปูนะคะ มีใครเอ่ย มีน้องสาวมาด้วย แล้วก็ยายวาน ยายวานทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ใครเอ
ดีใจมากๆเล่
ยใครเอ่ย
ยวันนี้เจอเพื่อนล่า
หนูค่ะ หนู ผู้หญิงต้องแกร่งค่ะ ทานด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้ไม่เมาไม่เลิกค่ะ
ไม่เมาไม่เลิก
เตรียมห้องให้หนูยัง
สบายเลยจ้ะ
บรรยากาศชิลมากค่ะ ติดกับทะเลเลย
มามามาทุกคนมากินด้วยกันจ้า
แต่ อาหารยังไม่ได้ชิมนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ห่วงแล้วกินกับห่วงห่วงหมูกับห่วงค่ะ
แต่ ดูสีสันหน้าตาแล้วน่าอร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันนะคะทุกคน
มามามาลงมือเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานข้าวกับสมาชิก ขั้วโลกเหนือจ้ะ คุณ Laa laa ชีวิตต่างแดน มาถึงเมืองไทยแล้วค่ะ
ใส่ชุดสวยจังคุณยายสวยใช่ไหมขอบคุณค่ะป้าดาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่าน
แล้วก็มาเจอกันกับน้องหนูกับยายวานพาชิวนะจ๊ะ
ก็น้องสาว
และน้องสาวคนสวยของยายวานจ้ะและคุณสาของยายวานนะคะ
คุณสา
คุณสะสม
คุณสาสวัสดีค่ะ
คุณสา
สวัสดีค่ะ
เมนูอะไรบ้างยายวาน
มากินข้าวกันค่ะหลายค่ะมื้อนี้มากมาย
ส้มตำ
น้องช่วยบอก
บรรยายไม่ถูก
มาริสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อเมนูหน่อย
เมนูนี้คืออะไรนะต้ม
แกงป่า
แกงป่า
เยาวชน มัน
<laughs> มันนอก
มันออก
ต้มใช่ไหม
หลานเธออ่านเมนูสู่หมูฟังนะ
ต้มใบเขียว
ต้มพะนะเพื่อนนะ
วันนี้นะคะมีอส่วนหอยนางรมมีเนื้อปลากระพงนึ่งมะนาวมีส้มตำปูม้าแล้วก็มีแกงป่าเห็ดโคนค่ะมีรวมทะเลผัดผงกะหรี่ทอดมันปลา
อัน นี้มาดามที่ไหนนะ
อ่า
อันนี้มาดาม ออสเตรเลียจ้
ออสเตรเลียนะค
เนื้อปลากระพ
า
ะ
งทอดเนื้อปลากระ
น้องสาว
ชีวิตต่างแดนเหมือนกัน
พงผัดแซ่บค่ะส้มตำไข่เค็มค่ะแล้วก็มี
เออ มีน้ำนิดหน่อยค่ะ
ไม่โชว์ยี่ห้อ
เออใช่เออ
เพื่อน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 มาวันนี้
เออเราไม่ได้พูดไม่เป็นไรหรอกเออ
มีแก้กับใส
แล้วก็ใครเอ่ย
สวัสดีค่ะผู้หญิงต้องแกร่งค่ะ
ดีค่ะ น้องหนูค่ะ น้องหนูมาหาพี่ล่าค่ะ วันนี้ พามาทานข้าวที่ไหนคะ
สายลม
บางปู
สายลมบางปู
บางปูค่ะ
บรรยากาศชิลมาก สบายๆ ไม่ร้อนด้วยนะวันนี้เนาะ
เออ
สาย YouTube มาเจอกันจ้า วันนี้ แต่ล่าชีวิตต่างแดนก็ดีใจค่ะเพื่อนๆ
แม่สวัสดีค่ะแม่ใบมา
มาหา
เอาเออ
แม่แม่สวัสดีค่ะแม่ ดีใจไหม เจอล่า
ดีใจจ้า
ภาพบรรยากาศเหมือน
บินข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะเพื่อนรักของฉัน
เลือก สวยเป๊ะจัง
มันตื้นตัน <laughs> ตื้นตัน
เพื่อนรักสตรีศึกษาเลย
เพิ่นรักแต่สตรีศึกษาพะนะพอเฒ่าคอยว่าเออ
ใช่ ก็สาวซ้ำหน่อยจะมาหอดสาวซ้ำเถ่า
เออแต่สาวส่ำน้อย เออ40-50 ปีที่แล้วค่ะเพื่อนๆมามามากินข้าวด้วยกันจ้ะ
จ้ะ ล่าทำคลิป
กินได้เลยตัวเนาะ
กินได้แล้วพ่อ
อ่านว่า
คืออยู่ใน YouTube เหมือนยายอันนั้นแล้วว่า
อ่านเดี๋ยวแม่อ่านเสียงดัง
นั้นได้กินแต่
ได้กิน
มันจะไปเย็นก่อนตีพญายติงว่า
ตักเขาเอาเขามาให้พ่อ
เอาฝากกอดพี่ล่าแน่
อื
<laughs>
ม
กอดยังไงดีนะแม่
ขอบคุณค่ะแม่คิดถึงนะคะแม่สวัสดีทุกคนนะคะ
จิตราสวัสดีค่ะ ฝากกอดพี่ล่าแน่
สวัสดีทุกคนนะคะ
แกบอกว่าหนูไม่อ่านของ อันนี้ครบ
เดี๋ยวพี่ล่าทำคลิปอยู่เดี๋ยวพี่ล่าก็จะไลฟ์
อันนี้ครบหรือยัง กับข้าวครบยังเลยไม่มีใครกินเลยมันจะถ่ายเหลือกินคนเดียว กล้องฉันทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอามานี่ได้ไหมเอามาได้ไหม